ทรงเป็นพระมิ่งขวัญแห่งทวยราษฎร์ ข้าพระบาทกลั่นอักษรกรถวาย เทิดพระเกียรติสักการะด้วยดวงใจ ขอทรงให้สุขสำราญชั่วกาลเทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าว่าที่พันตรีธีรยุทธวุฒิยสาร ปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีตำบลท่าสายลวด พร้อมคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ข้าราชการ และพนักงานเทศบาลตำบลท่าสายลวด